สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบอะไรนะ เดี๋ยวแจก ท้ายคลิปแล้วกัน แล้วก็ อันนี้เราอยู่ที่ด่าน11แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลย เดี๋ยวพอท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะแจกนะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะคะเพราะเราเปิดไว้
ท้องฟ้า
แต่อาจจะได้ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เห็นเลยสักดวง
ขอเบาเสียงเกมหน่อย
ฉันเชื่อว่าห่างไกล แต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น
อ่ะ ชึบนี่
ว่า กัน แสงนั้นอย่านับเลย
คนนี้เหมือนแต่งตัวเป็นคนดังเลยแต่ไม่ใช่ตัวปลอมเนาะ
ฤดูก็เปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่น ด่านหนึ่งอันนั้นหนึ่ง
เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยน
นี่ด่านหนึ่งแล้วก็เล่นแบบนี้เลยง่ายๆ
อากาศเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบ
ใครน่าจะเล่นได้อยู่แล้วล่ะเพราะง่ายมาก
ก็ยังหมุนรอบตัวเอง
นี่แค่นี้ก็ได้ละ
ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ส่วนมากเราเห็นอยู่ด่านสองที่ไม่ผ่านกัน
ดาวนับแสงที่มีวงแหวนนับร้อย
ชึบ
ทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยหวานหวาน ดาวทุกดวงนั้นย่อม
ชึบ นี่
ทางหมุนของตัวเอง
แล้วก็ ไปเรื่อยๆเลย ไปไหนต่ออ่ะ อ๋อผิดทางนี่ตรงมาตรงนี้ นี่ได้แล้วด่านหนึ่ง ไปด่านสอง โอเค ชึบ เอาใหม่ด่านสองใหม่
ฤดูก็เปลี่ยนผัน
อันนี้ก็จะชื่อคลิปว่าหัดตึงออบบี้อีกแล้ว
เธอกับฉันมาเจอกัน
อันนี้ก็ไปตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไปตรงนี้ให้มันไกล แต่อาจจะเลื่อนรถเยอะหน่อย
ใจใกล้กัน
ชึบโอเค
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
ด่านสองง่ายๆอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวใครๆก็ทำได้
ฉันดึงดูดเธอ
เดี๋ยวเรามาลองด่านสามกันดีกว่า
แสงอันงดงามให้แก่
ขออนุญาตปิดเพลงละ เธอรอบฉัน ฉันรอบเธอได้ไม่รู้ อุ๊ย มันด่า11เฉยเลย อ่ะเดี๋ยวเราเล่นด่าน11ให้ดูก็ได้ ชื่อ นี่เดี๋ยวได้ละ ก็ไปเรื่อยๆเลยง่ายๆ เมื่อกี้แค่ผิดพลาดทางเทคนิค ชึบ ชึบ เหมือนไม่มีคนอยู่ด่าน9เลย อุ๊ย อาจจะดูแบบลายตาหน่อยนะคะ เพราะมันแคบ ใครกลัวที่แคบก็ ไม่รู้ดูได้หรือเปล่า ช่วงนี้เราไม่ค่อยเปิดให้ คอมเมนต์เพราะว่าไม่รู้ทำไม มาทำให้เด็กดูนะคะ แต่คนโตก็ดูได้ เดี๋ยวอวตารเวิลด์เราไม่ได้เข้าไปจัดเลย เดี๋ยวเรา ไลฟ์จัดบ้านนะ เดี๋ยวเราไลฟ์จัดบ้าน วันไหนเดี๋ยวดูอีกที ไลฟ์ตอนไหน ดีนะประมาณ3 โมงเนาะ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราผ่านตรงนั้นเลยละกัน ยากอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นด่าน4กันดีกว่า ชึบ ชึบ อึบ อุ้ยคนนี้เขาเก่งจังเลย ผ่านถึงนี้ได้แล้ว <coughs> โอ้ยเสียงก็ไม่เป็นใจเลย เครียดว่ะ นี่ไงถึงด่าน5แล้ว <coughs> ง่ายกว่าด่าน11อีก นั้นช่วงที่ฉันเธอ ไปกระโดดไม่ถึง <coughs> โอ้ย โอเค ปาร์ตี้ฆาตกรคืออะไร นี่ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว อะไรผู้หญิงคนนี้เขาปิดปากทำไม นี่กระโดดมาได้แล้ว แล้วก็ ชึบ จุด save อยู่ไหนอะนู่นนู่นนู่น ชึบ ง่ายนิดเดียว อ่ะมาอยู่ด่าน6กันเลยแล้วกัน เพราะตรงนั้นน่าจะทำกันได้แล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ wall hop wall hop กับ wall flick wall flick ก็คือ ก็คล้ายๆ wall hop แต่ไม่กระโดด <coughs> เราทำไม่ได้นะคะ wall flick เนี่ย อย่าหวังเลย ชึบ คิดว่า เย่เย่เย่ ชึบ นี่ ลายตา นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ แต่ถ้ายิ่งสูงนี่ยิ่งไม่มีไอแบบว่าไอที่โดนสีขาวละ มีแต่สีเทาอย่างเงี้ย แล้วก็จุด save แค่นั้น ยากเนาะ ในด่าน9เดี๋ยวเรามาเล่น เอ้ย เรามาเล่นด่าน9กันดีกว่า นี่ ไปเรื่อยๆเลย ด่านนี้เราเล่นไปด้วย ดูหนังไปด้วย แล้วก็ผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เรามาเริ่มต่อดีกว่าด่านของเรา เฮ้ย เดี๋ยวเรากระโดดไปหาเขาไหม เฮ้ย เขาไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย กระโดดไป กระโดดไป นั้นจะวิ่งไปคิดถึงเธอ เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่ง ครูฉันยังไม่ฟัง นี่น้องเทีย7 เทีย7 3Y เหรอ 13Y อ่ะน้องเทีย7 13Y มาเร็วค่ะ เย่เย่เย่ น้องเทีย7น้องเทีย7 13Y ค่ะ ตื่นนะคะเนี่ย ฉันถึงไปคิดถึงเธอ ครูฉันยังไม่ฟัง ช้าป่ะ เขาจะผ่านไหมนะ นี่อัพแบบปรับแสงสุดละ คือฉันยังไม่ฟัง นี่ หิวข้าวอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมดบ๊ายบาย